คำว่า sticky ไม่ได้แปลว่าเหนียวแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ แล้วมีความหมายว่าอะไรได้อีกบ้าง ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ กระแสของมิลลิแรปเปอร์หญิงไทยวัย 19 ปี ที่โชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีเทศกาลดนตรีและศิลปะโคเชลล่า ยังได้รับการพูดถึงอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงสื่อ NME สื่ออังกฤษของผู้ติดตามวงการดนตรีโลก ก็ยังได้เขียนถึงเรื่องราวของเธอด้วยเช่นกันค่ะ โดยพาดหัวข่าวของเว็บไซต์ NME ระบุว่า Thai rapper Milli eats mango sticky rice on stage during Coachella performance หมายความว่าแรปเปอร์ไทยมิลลิโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีโคเชลล่าค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า sticky จากชื่อเพลง Mango Sticky Rice ของมิลลินะคะคำว่า sticky เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ แปลว่าเหนียวค่ะ อย่างที่เห็นในคำว่า sticky rice ที่แปลว่าข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งคำที่คนพูดติดปากกันนะคะ ก็คือคำว่า sticky note ซึ่งหมายถึงกระดาษเขียนข้อความ หรือกระดาษโน้ตที่มีแถบกาวสามารถแปะตามที่ต่างๆได้ค่ะ ไปดูการใช้คำว่า sticky note ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Linda forgot to bring a shopping list on a sticky note to the supermarket. She came back only to realize that she ran out of toilet paper. หมายความว่า ลินดาลืมหยิบรายการซื้อของที่จดไว้ในกระดาษโน้ตที่มีแถบกาวแปะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต พอเธอกลับบ้านมาถึงรู้ว่ากระดาษชำระหมดพอดีค่ะ นอกจากจะแปลว่าเหนียวแล้วนะคะคำว่า sticky ยังแปลได้ว่าที่มีปัญหายุ่งยากด้วยค่ะ ไปดูการใช้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น When Joey was recruited to lead the project, he knew very well about the sticky relationship between sales and marketing teams. หมายความว่าเมื่อโจอี้ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าโครงการ เขารู้ดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีปัญหายุ่งยาก ระหว่างฝ่ายขายและฝ่ายการตลาดค่ะ คำว่า sticky ยังสามารถใช้อธิบายสภาพอากาศที่อบอ้าวหรือร้อนชื้นได้ด้วยนะคะ ไปดูการใช้คำว่า sticky ที่แปลว่าร้อนอบอ้าวในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, I had no idea New York could be this sticky in June. หมายความว่าที่รักจ๋า ฉันไม่คิดเลยว่านิวยอร์กในเดือนมิถุนายนจะร้อนอบอ้าวได้ขนาดนี้น่ะ อีกความหมายหนึ่งของคำว่า sticky ยังแปลได้ว่าเป็นที่จดจำหรือที่ติดอยู่ในความทรงจำค่ะ ไปดูการใช้คำว่า sticky ที่แปลว่าเป็นที่จดจำในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น This professor invents teaching techniques that make his lecture on European art history very sticky. หมายความว่า อาจารย์คนนี้ได้คิดค้นเทคนิคการสอนที่ทำให้การบรรยายวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะยุโรปเป็นที่จดจำค่ะ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากราฟมาสตัน นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลอาชีพ ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Welcome those big, sticky, complicated problems. In them are your most powerful opportunities. หมายความว่าจงอาแขนรับปัญหาใหญ่ยุ่งยากซับซ้อนเข้ามา เพราะในปัญหาเหล่านั้นคือโอกาสอันทรงพลังที่สุดของคุณ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ